มีนะหนึ่ง สองสาม สาม สอง หนึ่ง เริ่มสับสนแล้วไหนขวาไหนซ้าย
เดี๋ยว
ครับ
น้องคนนี้
เป็นไงครับ
จะหนึ่งหรือจะสองหรือจะสาม
ยังกักอยู่
มือเดียวครับผม
มือเดียวนะ
หากินตลอดงาน
อ๋อ
แซวเล่น
ต้องมี
น้องบอกอะไรวะ
ก่อนการบรรยายเดี๋ยวขอสปชในกิจกรรมใครผิดใครพลาดมาด้านหน้าเวทีนะครับเอานะ เขาบอกว่าเราอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันเราเก่งคนเดียวได้ไหม ไม่ได้เราต้องทำงานเป็นทีมวันนี้น้องๆก็ต้องดับไฟเป็นทีมถ้าเอ่ยคำว่า buddy จับมือเพื่อนข้างๆชูขึ้นร้องเฮ้เหมือนเดิมรับโจทย์ไปครับพร้อม buddy เยี่ยมมาก buddy สุดยอดขออีกหนึ่งรอบ buddy เดี๋ยวครับอาจารย์ เมื่อวานไปที่นิคมสี่เหมือนเล่นแบบนี้เลยนะให้นักเรียนจับมือกันแล้วชูขึ้นร้องเฮ้เฮ้สักพักบอกได้สามรอบ
ว่า
แหวนเพื่อนหาย
อุ้ย ลูดไป
ลูดไปเลย ยอมครับ
ระวังนาฬิกาด้วยนะเดี๋ยวจะไปตามเพื่อน
เดี๋ยวไปตาม
เออเนี่ยยกไปยกมาหาย
ครับ buddy buddy หนึ่ง สติต้องมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มั่วเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
ว่าเดี๋ยวตอนหลังต้องมีเที่ยว มันเท่ไม่ไหวนะครับ
ขอกิจกรรมประจำกลุ่มนะครับของการพยานเหมือนเดิมตอนนี้กลุ่มแล้วนะหนึ่งสองสามประจำกลุ่มครับพร้อม ขอโสตประสาททางการได้ยินของน้องๆทุกคนฟังได้ยินไหมครับ ได้ยินนะมีใครหูตึงไหม ไม่มีนะ ฟังเสียงอย่างเดียวบอกหนึ่งปุ๊บหนึ่งทั้งกลุ่มร้องเฮ่จับมือเพื่อนข้างๆได้ไม่ได้ ได้นะ บอกหนึ่งก็คือกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งร้องเฮ่เหมือนเดิมพร้อมครับอันนี้ step ประจำกลุ่มนะครับพร้อม หนึ่ง แบบนี้ครับ เดี๋ยว น้องตกใจครับเฮ่เพื่อนกระชากมือสอง ไปแล้ว
เช้ากินข้าวมาหรือเปล่า
กินข้าวมาหรือเปล่า
มันเข้มแข็งหน่อย
ได้ครับสาม สาม สอง สองหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สาม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไว
ไว
อันนี้เกือบหลงตัวแล้ว
เกือบ
ขึ้นมาครึ่งนึงเฮ้ยไม่ใช่
เอาไปลงครับ
โอ้ ยังไหวตัวทัน
หนึ่ง หนึ่ง สองเยี่ยม
เหมือนคนง่วงเลยสองเนี่ย เอ๊มีสติบ้างหรือเปล่า
ขอดูโสตประสาททางการมองเห็นทางการมองเห็นนะ กลุ่มไหนกลุ่มนั้นเกลุ่มไหน พลาดออกมานะครับสปชดูที่มือพร้อมไหมพร้อม พร้อมนะหนึ่งหนึ่งสองเยี่ยมสองเยี่ยมสองสาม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 สอง มาออกมา ดูที่มือ โอ้โหต่อหน้า
มาแสดงออกอะไรนี่
มาสปชนี่เลย
เดี๋ยวก็จะมีท่าเต้นให้เต้นด้วย ให้เพื่อนขำเล่น
ด้านรอด้านหลังครับเดี๋ยวมีเพื่อนเราไปอีกนะครับพร้อมนะ
โอเค เดี๋ยวมีอีกไม่น้อยไม่น้อย
ดูที่ไหนครับ
มือ
มือโสตประสาททางการมองเห็นนะครับดูที่มือชี้ที่ไหนกลุ่มนั้นเฮ้พร้อมหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสองสองสาม มา จะ ให้โอกาสให้โอกาส พร้อมนะ พร้อมนะสาม สาม สามหนึ่ง เจ็ดค่ะ เพื่อนยกเพื่อนยกแถวเรานั่นแหละ ใช่ครับเพื่อนยกเมื่อกี้เพื่อนชูมือใช่ไหม
ถ้าสามคนเลยจ้า
ทั้งสามคน
ออกมาเลยไม่น่าซวยเลยล่ะ
เอาปรบมือให้หน่อยครับ แถวหน้ากระดานครับยืนเรียงเลย นักเรียนชายด้วยครับ
ไม่มานี่ มา
เรียนเลยครับเรียน
เรียนใจคอไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ
ครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่อ
ชื่อนางสาวชลิน ชันถาวรค่ะ
ต่อเลยครับ
ชื่อนางสาวปาวรรณ วัชราภา
ครับ
ชื่อนางสาวปุญญพรประเสริฐศักดิ์
จ้ะ
ชื่อนายธนวัฒน์ เกียรติชัย
เดี๋ยวชั้นอะไรครับ
ธนวัฒน์
ชั้นอะไร ชั้นอะไร โอเคพอจะเข้าใจ6/1ส่งเข้าประกวด
ยังชั้นนวัดอยู่ถามว่าชั้นอะไร
เน้น
แม่ อันนี้
ที่ได้วงเรียนนะครับ
อะไรอีก เสียงดังฟังชัดครับแข็งแข็งหน่อย
เอาเว้นวรรคเว้นวรรคหน่อย โอเคมาไม่แล้วมันจะขึ้นลง
สายันมาเองครับ
ไม่ได้ ครับขออีกรอบหนึ่งนิ่งๆทิติพงษ์เจริญถ่องแท้
ที่ได้วงเรียนนะครับ
โอเคฟังรู้เรื่อง
เด็กชายวราธรรู้หรือไม่
เนี่ยเด็กชายเหรอ เรานี่ไม่ธรรมดาแล้วนะผลเผินขึ้นหรือยังเนี่ย เรายังเป็นเด็กชายอยู่เหรอโอเคต่อครับ ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งชื่อ
เด็กชายพระรากรรุสากิจครับ
ยังบอกเด็กชายไม่เป็นไร
พระรากรรุสากิจครับ
โอเค
โอเค
มือกลองเอาเนี่ย
ใครบอกคำเองครับ
นี่ครับชี้เลย
ไหน เชิญครับผม บูลลี่เพื่อนเชิญมาครับมา เจ็บขาแล้วเมื่อกี้เดินมายังไงครับ
จะให้ไปอุ้มไหม
ไปอุ้มไหม โอเคเสียงดังฟังชัดเข้านั่งเลยดีไม่ดี ดีนะโอเค เดี๋ยว ครูจะพูดไปเป็นประโยคปุ๊บจำให้ได้แต่เน้นพูดให้เร็วไม่เน้นถูกได้นะเสียงดังฟังชัดพร้อมตัวอย่างก่อนพร้อมส่งไม้ปุ๊บเราพูดจบส่งให้เพื่อนพูดจบปุ๊บส่งให้เพื่อนส่งต่อแบบนี้พร้อมไหมครับพร้อม ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก โอ้ถึงกับช็อต ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ได้ครับเสียงดังกว่านี้นะแบบนี้ไม่ให้เข้านั่งนะเอาส่งไม้ให้เพื่อนดีครับ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เยี่ยม
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เยี่ยมครับ
ไวไวไว
ทหารถือปืนแบบปูน
เอาปืนไปโบกตึกซะแล้ว
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบก
ได้
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
สุดยอดอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมเอานะฟังให้ดี อ๋อ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา หวีไปไหนแล้วนะ เชิญจ้ะกล้วยตานี กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเชิญครับ
ระวังหิ้วผิดล่ะ นะ กล้วย
ช้า ส่งต่ออยู่ที่เดิมเชิญครับ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวเหี่ยวหวีไปเหี่ยวหวีมา
ไม่หิ้วแล้วเหี่ยวเหี่ยว ได้ได้ได้เชิญครับ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวี เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
ได้ค่ะ
ตายแล้วได้คนเนี้ย
พระเอกเชิญ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาเจอ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวแล้วเบ็ด
น้ำมันมาอย่างไร ทดต่อเพื่อน
อันนี้ดูตลกเยอะไปหน่อย
ครับ
มุกเยอะ
กล้วยเดี๋ยวฟังก่อนกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานี
เดี๋ยวกัน
กล้วยตานี ไปหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียว กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว หรือหวี
ส่งต่อให้เพื่อนส่งต่อให้เพื่อนเอาฟังก่อนนะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาพร้อม
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหวีเดียว หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
ได้อยู่เน้นเร็วนะไม่เน้นถูกอยู่กับคนสุดท้าย
จะได้ฟัง
โอเคเดี๋ยว
เอาไม่ต้อง
เราพูดชัดกว่าเพื่อนมาครับ มา ถ้าดีรอบนี้ดีปุ๊บเข้านั่งเลยพร้อมนะ ยาวนิดนึง จับให้ดีไม่ต้อง ตรงเป๊ะทุกคำแต่เน้นให้เร็วพูดให้ชัดพร้อม ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีพร้อม
ยานัดหมอเหี่ยวนะ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาละ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ฟังให้ดีครับตั้งสติดี ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีพร้อม
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอหิดแก้ฝีอะไร
ฟังนะ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีพร้อม
ยานัดหมออะไรอะ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้หิด
ได้ครับเอาส่งต่อ ก็ต่อไปครับ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้
แก้ฝีแก้ฝีแล้วต่อครับผิดไม่ว่าผิดไม่ว่าเน้นเร็วต่อครับ ให้พูดได้ก่อนใช่ไหมหรือเริ่มเลย ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีเริ่ม ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี ส่งต่อนะ มันยาวไปมันยาวไปเอาสั้นๆรอบนี้สั้นๆรอบนี้ไม่ผ่านเต้นแล้วนะถ้าจับไมค์แล้วนี่โอเคนะครับพร้อม ฟังให้ดีตั้งสติดีพร้อมครับ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
เยี่ยมผ่านครับ
ในถ้ำมีผีมีหีมี
ต่อครับ
มีผีมีหมีมีหี
ได้ครับ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหี
ต่อครับ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหี
ต่อครับ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ